สบายดี
สบายดี
น้องสาวชื่อหยัง
ຊື່ลานี
ลานี โอ้ เป็นตาแพงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้บ่าวไทยผู้บ่าวลาวเห็นแล้วมักได้นี่นะ เปิดใจรับอยู่บ่ ถ้าผู้บ่าวไทยมัก
สนใจมาหา
ถ้าเขามาหา
ຮັບ.
รับเนาะ อันนี้เป็นเจ้าของร้านเด้อพี่น้องเด้อ ขายหยัง
ขายเครื่อง
ขายเครื่องเนาะ ผู้สาวงามๆ เด้อ บรรยากาศดี วิวงามเด้อ เฮือนลาวนี่นะ
12 13.
อายุ 12 13 เพิ่นเอาผัวเลยเนาะ บางคนเนาะ
บ่เอา
เอาได๋ ยังโสดเนาะ ยังเฮียนอยู่เนาะ
ໂດຍ.
เฮ็ดงานซ่อยพ่อแม่ คือขายเครื่องขายของ
แม่น.
แม่นบ่
แม่น.
เพิ่นผู้จบได้พี่น้องเอ้ย ฮู้จักทำมาหากิน บ่แม่นเล่นแต่โทรศัพท์เนาะ เอาฝากบอกพี่น้องคนไทยให้มาเที่ยวลาวแหน่
มาเที่ยว
เว้าเป็นภาษาขะมุเลย มาเที่ยวลาวแน่ แบบนี้นะ ภาษาขะมุ
ມາທ່ຽວລາວແດ່ເດີ.
ภาษาขะมุเด้
มาเที่ยวเยอะดิ